สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ นะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนในเวลา สี่ทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่งค่ะ ตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมารายการของเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ ซึ่งเป็นที่สุดในแต่ละด้าน มาพูดคุยในรายการเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ชมมาแล้วมากมายนะคะ และในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ดิฉันจะพาย้อนกลับไปสัมผัสความประทับใจของแขกรับเชิญที่เป็นที่สุดแต่ละท่านกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เริ่มกันที่ท่านแรกค่ะ เขาเป็นวาทยากรชาวไทยที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก ปัจจุบันหันกลับมาสร้างแบรนด์ของตนเองที่เข้มแข็งอยู่แล้ว แต่เป็นแบรนด์ที่แบ่งปันและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยนะคะ โดยที่ได้นำเอาความรู้ทักษะและประสบการณ์ชีวิตมาบอกเล่าเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ตระหนักรู้ถึงศักยภาพของตนเอง และก้าวไปสู่ความเป็นคนไทยที่หนึ่งในโลก คุณบัณฑิตอึ้งรังสีค่ะ และขอสูตรสำเร็จหน่อย คนไทยจะเก่งกว่าฝรั่งได้ยังไง เอาคำถามนี้เลย
อ่าสูตรสำเร็จก็คืออย่างแรกเลย คุณต้องคิดว่าคุณเก่งกว่าได้ นะคนไทยส่วนใหญ่แค่คิดก็จบแล้วอะแค่คิดก็บอกว่าฝรั่งเก่งกว่ามันก็จบเลย
ค่ะ
อ่าผมไปอยู่เมืองนอกมานานเนี่ยผมรู้ว่าคนเก่งก็มีคนไม่เก่งก็มี และถ้าเราขยันกว่า ถ้าเรามีความมุ่งมั่น
อืม
เราสามารถที่จะเอาชนะเขาได้
ค่ะ
และผมไม่ได้พูดเองลอยๆ ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
อ่าแล้วนี่ผมคิดว่าเป็นการสอนคนที่ที่แรงที่สุดก็คือ ฉันทำให้ดูแล้วนะเว้ยอ่าแล้วคุณแล้วฉันบอก
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างอืม
how to คุณ คุณทำตามคุณก็เปลี่ยนชีวิตได้ คุณทำตามคุณก็เก่งได้ ซึ่งมีหลักฐานมามากมายแล้วสิ่งที่ผมสอนไปเนี่ยคนเอาไปใช้แล้วเขาเปลี่ยนชีวิตกัน ไม่รู้เป็นหมื่นเป็นแสนคนนะเพราะจดหมายที่ผมได้รับนี่เยอะมาก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีมีมีหลักฐานเป็นตัวเป็นตนอะไรเงี้ย ตัวผมเองต้องทำให้ได้ก่อน
ฮะ
นี่คือสำคัญเลย
ฮะ
ถ้าเกิดตัวเองทำไม่ได้เนี่ยไม่ต้องสอนคนอื่นมันถ้าผมยังสมมติผมจะสอนคนอื่นเรื่องความรวยอย่างหนังสือเล่มใหม่ที่บอกว่า The New Rich เงี้ย
ฮะ อืม ใช่ใช่เล่มนี้อืมอืม
ผมต้องตั้งธงก่อนว่า ผมต้องรวยก่อน ผมต้องเป็นคนที่รวยแล้วแบบว่าสามารถเผื่อแผ่คนอื่นได้
ฮะ
แล้วก็ต้องมีสารที่ผมบอกคนบอกว่า การรวยเนี่ยมันเป็นสิ่งดี
อืม
เพราะว่าคุณขยายผลความดีของคุณได้
อืม
แบบบางคนบางบางคนอาจจะยึดติดไงว่า เอ้ย คนรวย
คนรวยเนี่ย
เห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัวเป็นคนไม่ดีอ่า
โกงคนอื่นเปล่าเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนรวยที่ผมเจอนะ ที่ตอนอยู่เมืองนอกแล้วก็เจอคนรวยๆเก่งๆ เป็นคนดีทั้งนั้น
อืม
เออแล้วก็เขาเป็นคนใจบุญด้วย
อืม
เออ เออ อะไรอะ
เรียกว่า
donate เออ
ค่ะ เรียกว่าบริจาค
เออใช่ครับ
เรียก เอ่อ เป็นผู้อุปถัมภ์ในเรื่องของวงดนตรีคลาสสิก
ใช่
หรือว่าอุปถัมภ์องค์การที่เป็นการกุศลอะไรต่างๆมากมาย
ครับ ใช่ครับใช่ครับเออ
ก็มีหลายๆคนที่เราสัมผัสได้ว่า
อืม
รวยและเป็นคนดีด้วย
อืม
ดังนั้นอย่าไปคิดลบกับความรวย
ใช่ครับถ้าคุณคิดลบเป็นความรวยคุณไม่มีทางรวย
อืมอืม
ฟันธงได้เลยคุณไม่มีทางรวยถ้าคุณไม่มีทางได้ดึงดูดอะไรได้
ค่ะ
ดึงดูดอะไรที่คุณเกลียดหรือดึงดูดอะไรที่คุณรู้สึกว่าผิด
อืม โอ้โห นี่กฎแห่งแรงดึงดูดเลยนะคะเนี่ย <laughs>
ใช่ครับเรื่องนี้กฎแรงๆหนึ่งผมใช้มาตั้งแต่ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วเออแต่เพราะว่าผม
ค่ะ
เริ่มเข้าใจเรื่องจิตใต้สำนึกเริ่มเข้าใจ พลังที่ผมมีอยู่ในตัวเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะใช้พลังนั้นยังไงดี
อืม
ที่มันจะใหญ่กว่าการที่แบบว่าทำงานไปวันๆอ่ะมันจะต้อง
อืมอืมอืม
ผมก็เลยตั้งธงว่างั้นฉันต้องเป็นอะไรระดับโลกสักอย่างหนึ่ง
อืม
อ่าก็เลยพอดีรักดนตรีด้วยก็งั้น ใช้พลังดึงดูดสร้างความเป็นนักดนตรีระดับโลกแล้วกัน
อืม
โอ้แบบผลผลลัพธ์มันมามหาศาลแบบ ถ้าผมทำคนเดียวมันไม่ใช่อ่ะถ้าถ้าสองสองแขนสองขามันไม่ใช่มันมาจากตรงนี้ด้วยมันมาจากแบบว่าเราเราเรามีเป้าหมายชัดเจน
อืม เป้าหมายชัดเจนและเดินตามนั้น
ครับผม ครับผม
แล้วก็คือใช้จิตใต้สำนึก
อืม
ที่เห็นภาพความสำเร็จ
ครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าคนคนไม่รู้นะว่าถ้าคุณตั้งธง หรือถ้าคุณมีเป้าหมายชัดเจนแล้วคุณมุ่งมั่นเนี่ยมันเหมือนจักรวาลช่วยคุณด้วย
อืม
เหมือนจักรวาลรวมหัวช่วยคุณส่งโน่นส่งโอกาสมาส่งส่งคนที่จะช่วยมาส่งโน่นส่งนี่มา
ค่ะ
นี่เป็นเหตุผลที่ว่าผมบอกว่าไม่ต้องคิดเล็กหรอก
อืม
คิดใหญ่ไปเลยเพราะว่าคิดใหญ่มันเหนื่อยน้อยกว่า
<laughs>
เพราะว่าคุณไม่ต้องเดียวกับคนเล็กๆอ่ะเข้าใจคุณไม่ต้องไปยุ่งกับคนเล็กๆที่มันคิดลบอ่ะมันเหนื่อยเรื่องพวกนั้นอ่ะ
เออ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 
เวลาคุณคิดใหญ่เนี่ยคุณได้ได้ได้ยุ่งกับคนใหญ่ๆแล้วคนใหญ่ๆนี่เขาคิดแบบ คิดแบบว่ามีทุกอย่างเป็นไปได้หมดมันสนุกอ่ะมันสนุก
ไม่มีเรื่องจุกจิกไร้สาระไม่มีพลังลบเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
จงอยู่กับคนที่พลังบวก ก็จะได้รับพลังบวกซึ่งกันและกันทำนองนั้น
ถูกต้อง ใช่ครับแล้วเวลาคุณคิดใหญ่เนี่ยคนพวกนั้นเขาจะสนใจคุณคนใหญ่ๆเขาสนใจคุณแล้วก็เวลาคุณคิดใหญ่คุณไม่ค่อยมีคู่แข่ง
ค่ะ
<laughs> คนส่วนใหญ่เนี่ยคิดลบเข้าใจว่าไอ้คิดเล็กคนส่วนใหญ่คิดเล็กแล้วก็เอ่อคนคนที่ top top ระดับ top top เนี่ยไม่ไม่ค่อยมีคู่แข่งเท่าไหร่
คุณบัณฑิตเขียนในหนังสือบอกว่า
เออ
เอ่อ มันจะมีคนอยู่ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ไหมสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ที่เหมือนยอดบนของพีระมิด
ครับผม
คนที่อยู่บนนั้นมันจะเป็นยังไงคะ
อืม ก็คือคนพวกนี้คือเขารู้ว่าอะไรก็เป็นไปได้หมด
อืม
เออเขาจะไม่เคย ไม่เคยแบบว่า มาบอกว่าอันนี้เป็นไปไม่ได้หรอกเนี่ยเขาลองใครเขาลองกันไปหมดแล้วมันเป็นไปได้เขารู้ว่าทุกอย่างเป็นไปได้
อืม อืม
แล้วก็ คนเหล่านี้จะมา talk คุยกันเรื่องไอเดีย
อืม
เขาไม่มาคุยนั่งนินทาคนโน้นนินทาคนนี้ <laughs> คนเล็กๆจะคุยกันแบบนี้แต่คนที่ใหญ่เขาจะคุยเรื่องไอเดียว่าเอ้ยฉันจะทำอะไรต่อไป
เออ
step ต่อไปของฉันอะไรเงี้ย
เอ่อ จะเปลี่ยนสังคม จะสร้างนวัตกรรม
ใช่ใช่ครับ
จะสร้างแรงขับเคลื่อนที่มันมีพลัง
อืมอืม
ดังนั้นพลังเหล่านี้ก็จะส่งให้คนเหล่านี้ขึ้นไปอยู่ยอดบนพีระมิด
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆ ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับอืม
คุณบัณฑิตอยากจะให้ข้อคิดสำคัญกับคนไทย โดยเฉพาะเด็กๆรุ่นใหม่เยาวชนที่ดูรายการของเราในคืนนี้
อืม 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 ครับ
ว่าเราจะนับหนึ่งอย่างไร
อืม
เพื่อที่จะก้าวไปสู่ สามเปอร์เซ็นต์ บนยอดพีระมิด หรือว่ายอดภูเขาน้ำแข็ง หรือว่าการเป็นบุคคลระดับประเทศหรือระดับโลก
ครับผม
วันนี้หรือพรุ่งนี้เช้าเขาควรจะเริ่มยังไงคะ
ครับ ก็อย่างแรกเลย ตั้งเป้าหมาย คุณต้องคิดเลยว่าคุณอยากจะเป็นอะไร ตัดเสียงภายนอกออกไปให้หมด ไม่ต้องไปฟังความคาดหวังของคนอื่น ฟังเสียงสังคมฟังอะไร คุณอยากได้อะไร คุณตั้งธงเลยว่า ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ อ้าว เสร็จแล้วก็มุ่งหน้าไปตามทางนั้น แล้วก็ไม่มีอะไรทำไม่ได้ ถ้าเกิดคุณไปหา อยากจะทำสิ่งไหนเนี่ย ไปหาคนที่สำเร็จในสิ่งนั้นแล้ว แล้วก็เรียนรู้จากเขา แล้วก็ผมสรุปกฎทั้งหลายแหล่เนี่ยแห่งความสำเร็จเนี่ย ถ้าคุณอ่านหนังสือผมคุณก็ทำได้หมดอ่ะ มัน มัน มันทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับจริงๆ
อืม
ผม ผมรู้ ไม่ใช่ผมเชื่อนะผมรู้ว่าเป็นอย่างนั้น
อืม
คนที่เอาเทคนิคของผมไปใช้ก็เปลี่ยนชีวิต
อืม
คนที่ไม่เอาก็ไม่เปลี่ยนเท่านั้นเอง
อืม
เออเพราะว่าสูตรมันใช้ได้แน่นอนชัวร์
อืม อืม คนไทยที่เป็นที่สุดยังไม่ได้มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังคงมีอีกหลากหลายที่สุดที่เป็นแขกรับเชิญในรายการของเราค่ะ พักกันสักครู่กลับมาสัมผัสเรื่องราวดีๆนี้กันต่อค่ะนั่นก็คือฝีมือที่วิเศษอย่างยิ่งจากเบิร์ตเอกชัยเจียรกุล แชมป์โลกกีตาร์คลาสสิกที่เขาไปคว้าชัยชนะจากการแข่งขันกีตาร์คลาสสิกระดับโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากเวที จี เอฟ เอ หรือว่า Guitar Foundation of America International Concert Artist Competition นะคะ ซึ่งถือเป็นการแข่งขันกีตาร์คลาสสิกเวทีที่เก่าแก่แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลก ว่ากันว่าเหมือนกับเวทีโอลิมปิกในแวดวงกีตาร์คลาสสิกเลยค่ะ เข้ามาเปิดเผยเคล็ดลับความสำเร็จในรายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่ง ซึ่งเป็นความถ่อมเนื้อถ่อมตัว แต่เป็นหัวใจและเป็นหลักการพื้นฐานที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือความขยันหมั่นฝึกซ้อมนั่นเองค่ะ แล้วเอ่ออยากจะบอกคนอื่นๆว่าความสำเร็จตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ได้มาแบบแบบโชคช่วยไม่ได้มาแบบง่ายๆเลยเนี่ยอยากจะบอกน้องๆคนรุ่นหลังยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ อย่างเบิร์ตเองเบิร์ตคิดเสมอว่าคนไทยตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก แล้วเวลาเบิร์ตแข่งรายการใหญ่ๆอย่างเงี้ยเบิร์ตคาดหวัง ในในสิ่งที่ตัวเองทำทำให้ดีที่สุด อาจจะฝันถึงรางวัลได้ แต่ว่าเบิร์ตใส่ใจกับการซ้อมการปฏิบัติมากกว่า
อืม
เพราะว่าบางคนใฝ่ฝันถึงรางวัล แต่ไม่ลงมือปฏิบัติในการซ้อมไม่มีความตั้งใจก็ไม่ได้เบิร์ตอยากให้ตั้งใจทำ
อืม
แล้วผลออกมาเป็นยังไงก็ว่าอีกอย่างถ้าเราตั้งใจทำเต็มที่แล้วครับ
ค่ะ ฝันแล้วลงมือทำ
ลงมือทำครับ
ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของดนตรีเป็นเรื่องของทักษะแบบนี้เนี่ยต้องอาศัยการปฏิบัติซ้ำๆๆๆๆซ้อมแล้วซ้อมอีกเบิร์ตเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ตั้งใจซ้อมมากพี่หนึ่งทราบ
ฝึกซ้อม ใช่ครับ ต้องต้องซ้อมเยอะมากๆ เพราะว่าถ้าเบิร์ตไม่ได้ซ้อมสองสามวันก็
อืม
กลายเป็นนักกีตาร์ธรรมดาทั่วๆไป เบิร์ตเป็นทุกวันนี้ได้เพราะว่าเบิร์ตซ้อมหนักมากครับ
ค่ะ จิตวิญญาณหรือว่าหัวใจของนักกีตาร์คลาสสิกคืออะไรคะเบิร์ต
คือการเล่นแล้วดึงคนฟังได้ เพราะว่าการเล่นดนตรีแล้วถ้าคนฟังหรือว่ากรรมการไม่เอ่อเข้าใจดนตรีของเราก็ไม่มีไม่มีประโยชน์
ความสามารถทางดนตรีของคนไทยนั้นไม่แพ้ใครในโลกค่ะ ขอเพียงแต่ค้นพบความรัก แล้วก็พรสวรรค์ของตัวเอง จากนั้นก็มุ่งมั่นฝึกซ้อมพัฒนาตนเองไปจนคว้าชัยได้สำเร็จนะคะ หลายๆคนนั้นเราค้นพบด้วยว่าครอบครัวมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะส่งเสริมสนับสนุนผลักดันให้เด็กๆนั้นเติบโตแล้วก็ก้าวไปถึงความฝันของพวกเขาค่ะ อย่างเช่นสองสาวพี่น้องเปรียวกับปิ๊ก ซึ่งเป็นทายาทของวงดนตรีฟุตบาท ซึ่งก็ไปคว้าชัยชนะได้ในระดับโลกวงการดนตรีคลาสสิกเช่นเดียวกันนะคะ ต่อด้วยอีกทีมหนึ่งค่ะ ซึ่งจะพาไปดูความสำเร็จของทีม Bangkok University Cheerleading นะคะ เป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์คนไทย เยาวชนไทยที่ไปล้มแชมป์เก่าอย่างสหรัฐอเมริกาได้ถึงถิ่น เป็นแชมป์สองสมัยในเวทีประกวดเชียร์ลีดดิ้งระดับโลกได้ค่ะ
ช่วงตอนช่วงเด็กๆเนี่ยค่ะจะจะแบบค่อนข้างคือที่บ้านเนี่ยฐานะแบบยากจนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะใช่
อืม
แล้วก็จะมีจะมีปัญหาเรื่องของการเงินตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบช่วงที่ต้องแบบอาจจะแบบถูกยึดบ้านหรือว่าถูกยึดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อื ม
ยิ่งตอนที่เราเริ่มเริ่มเรียนดนตรีใหม่ๆอะค่ะที่ยังไม่ไม่ได้
เริ่มแรกๆเนี่ยค่ะยังไม่มีชื่อเสียงยังไม่มีฝีมือ
ไม่ทักษะทางด้านดนตรียังไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รายได้ก็ไม่มีชื่อเสียงก็ไม่มีงานก็ไม่มา
ใช่
ใช
เงินก็ไม่มี
่
แถมรายจ่ายก็ต้อง
จะโดนยึดบ้านยึดรถขนาดนั้นเลย
ใช่
ใช่
แล้วคิดว่าเป็นเพราะอะไรเราถึงก้าวผ่านตรงนั้นมาได้
พี่ว่าเป็นเพราะพวกเราทั้งสี่พ่อแม่ลูกเนี่ยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่เคยมีใครที่จะโทษกันในทุกๆเรื่อง
ใช่
แล้วคือ
อืม
ถ้าเราเดินไปด้วยกันมันมันมีกำลังเยอะกว่าที่จะให้แบบผู้นำเป็นคุณพ่อเดินนำหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพวกเราก้าวไปด้วยกัน
อืม
แล้วก็มีปัญหาอะไรเราช่วยกันสู้มันทุกอย่างมันจะแก้ได้ทีละนิดทีละนิด พวกเราได้พิสูจน์แล้วจริง ๆ ว่าถึงแม้เราจะไม่มีกำลังทรัพย์เนี่ยแต่เราก็สามารถ
อืม
เรียนดนตรีคลาสสิกได้ เพราะว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยตั้งใจจริง ๆ แล้วคือกัดไม่ปล่อยพี่คิดว่ามัน
อืม
ค่ะสำคัญนะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องว่าเป็นดนตรีหรือเป็นอะไรก็ตาม คือถ้าน้องๆคนไหนมีความฝันเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเลยนะคะ ขอแค่กัดไม่ปล่อย และมันแน่นอนว่ามันต้องมีล้มลุกคลุกคลานบ้าง มันไม่มีทางโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ว่าแค่ไม่ล้มเลิกความหวังความฝันเนี่ยค่ะ เราก็จะมาถึงเป้าหมายของเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ หัวใจสำคัญของการเป็นนักดนตรี โดยเฉพาะนักดนตรีคลาสสิกในมุมของเปรียวคืออะไรคะ เวลาเราสอนคนอื่นเนี่ย
อืมเปียวคิดว่านักดนตรีทุกคนนะคะไม่เฉพาะดนตรีคลาสสิกเนี่ยต้องหมั่นฝึกซ้อมต้องอย่าคิดว่าตัวเองเก่งแล้วแล้วก็ห้ามดูถูกคนอื่นด้วยที่สำคัญห้ามดูถูกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันเลิกดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
เปียวคิดว่าตรงนี้สำคัญมากต้องเอ่อพยายามหมั่นฝึกซ้อมให้ได้บ่อยที่สุดอะค่ะแล้วก็พยายามอย่าไปแข่งกับคนอื่นนะแข่งกับตัวเองดีกว่า
อืม อืมอืม
แล้วถึงแม้ว่าบางทีมีขี้เกียจบ้างไม่เป็นไรชีวิตคนเราอย่าแบบว่าเอ่ออะไรแน่นเกินไปก็ไม่ดีผ่อนได้บ้างใช่ค่ะใช่ใช่
อืม ทางสายกลาง แต่กัดไม่ปล่อย
ใช่ค่ะ
นี่คือ นี่คือเคล็ดลับความสำเร็จของน้องเปรียวกับน้องปิ๊กนะคะ
ปี สองพัน สองพันเก้า ครับ ต้องบอกว่า สองพันเก้า ครับ คือเราไปปีแรก ตอนนั้นเรายังไม่ได้แชมป์นะครับเราแต่เราได้เหรียญเงินนะครับ
ค่ะ
คือพอเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่า เอ้ย ประหลาดใจว่า เอ๊ะทำไมอ่ะ กีฬานี้มันก็ไม่ใช่กีฬาของประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ
เป็นกีฬาของสหรัฐ แล้วทำไม
แล้วพวกเราก็ตัวเล็กๆนะอืม
ทำไมพวกเราอืมตัวเล็กๆ แล้วทำไมทำได้ขนาดนั้น แล้วไปถึงได้เหรียญเงินเลยนะอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นพี่ลุกเนี่ยก็คือผู้กำกับมาอยู่ประเทศไทยครับ เป็นคนสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
เขาเป็นคนชอบที่ทำหนังสารคดี เขาก็เลยเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าต้องทำเรื่องนี้แล้ว เพราะนั้นเนี่ยตอนปี สองพันสิบเอ็ด ที่เราไปคว้าแชมป์ครั้งที่สองเนี่ยเขาก็เลยมาเก็บภาพตั้งแต่ตอนที่เราฝึกซ้อม
อืม
แล้วพอเราไปถึงเราแข่งขัน แล้วปี สองพันสิบเอ็ด เราก็ได้แชมป์พอดี
โอ้โห
ครับ
จังหวะพอดีเลย
ใช่ครับ เขาก็จะสัมภาษณ์ตั้งแต่ว่าเริ่มต้นเป็นยังไง ก่อตั้งทีมกันเป็นยังไง ซ้อมกันยังไง แล้วก็แต่ละคนกว่าจะมาถึงวันนี้เป็นยังไง จากเด็กที่เคยอยู่แบบตามท้องนา น้องพึ่งอย่างเงี้ยครับ อยู่บ้านที่เชียงรายที่บ้านก็ทำนา ซึ่งก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มาอยู่ในกรุงเทพ และนอกจากนั้นเนี่ยจากเชียร์ลีดเดอร์ก็ได้กลายไปต่างประเทศอย่างเงี้ย ซึ่งมันไกลมากจากสิ่งที่เขาเคยฝันอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห สารคดีชุดนี้คือเคยนำมาฉายในบ้านเรา
เคยนำมาฉายที่ House อาร์ ซี เอ ในบ้านเราแล้วครับ
ค่ะ เพิ่นว่าฉายในเฮาส์ไง ไม่ได้ฉายในโรงที่คนดูเยอะๆ
ใช่ครับ ครับ
ก็อาจจะยังไม่แพร่หลายก็ขอเชียร์น้องๆด้วยนะคะ
ครับ
ว่ามีสารคดีชุดนี้อยู่ใน YouTube
ใช่ครับ
ถ้าดูแล้วไม่อิ่มนะคะ คืนนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูฉบับเต็มๆได้ใน YouTube นะคะ
ครับ
ชื่อเรื่องเวลาจะค้นหาใน YouTube เป็นอะไรคะ
ครับ The Cheer Ambassadors ครับ
The Cheer Ambassadors นะคะ อยู่ใน YouTube เข้าไปดูให้เต็มอิ่มได้เลยค่ะ
ครับ
สุดท้าย อยากจะบอกคนอื่นๆ ให้เขารู้จัก ให้เขายอมรับ หรืออยากจะฝากอะไรกับทีมเราไปยังผู้ชมบ้างค่ะ โค้ชเซ่ค่ะ
ครับ คือผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆกีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยเป็นกีฬาที่ไม่อันตราย ถ้าเกิดเรามีการฝึกซ้อมอย่างปลอดภัย และผมรู้สึกว่าเด็กไทยมีความสามารถเลยอยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านเรานะครับ ช่วยกันให้การสนับสนุน เพราะว่าต่อไปแล้วเนี่ยตอนนี้เชียร์ลีดดิ้งกำลังเข้าสู่โอลิมปิกสากลแล้ว
อ่า
ต่อไปเชียร์ลีดดิ้งจะไม่ใช่ชมรมหรือเป็นการเต้นแล้วนะครับ ต่อไปเชียร์ลีดดิ้งนั่นคือกีฬา
กีฬา
และถ้าเกิดเราหันมาให้การสนับสนุนหรือให้ความสำคัญกับมันตั้งแต่วันนี้ วันข้างหน้ามันอาจจะเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เราอาจจะได้เหรียญทองให้กับประเทศไทยได้อีกครับ ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครับ
อืม พี่หนิงเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเรายังเดินต่อกันไปแบบนี้อย่างถูกต้องนะคะ
ครับใช่ครับ ครับ
เอ่อ นุชนาถค่ะ
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรให้ท่านผู้ชมคืนนี้บ้าง หรือน้องๆที่อยากจะเดินตามแบบหนูบ้าง อยากจะไปอยู่บนยอดเหมือนนุชนาถบ้างอย่างนี้
ก็คือในปัจจุบันเนี่ยทีมเชียร์ลีดเดอร์ลดน้อยลงไปเยอะมากนะคะ จากแต่ก่อน เนื่องอาจจะทางผู้ปกครองอาจจะคิดว่าอันตรายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่จะบอกว่ากีฬานี้มันสนุกจริงๆ ถ้าเกิดเรามีการเล่นอย่างปลอดภัย รู้วิธีอย่างปลอดภัยนะคะ และอย่างมันอย่างหนูยังได้ทุนการศึกษาอย่างเงี้ยมาเข้ามากรุงเทพค่ะ
<laughs> ค่ะ ผู้ใหญ่ค่ะ
ครับก็เหมือนกันก็อยากจะฝากเรื่อง กีฬาเชียร์ลีดเดอร์ไม่ใช่กีฬาอันตราย ถ้าเกิดเรารู้จักวิธีการเล่นของมันครับ แล้วก็ กีฬาสำสำหรับความคิดของผมนะครับเชียร์ลีดเดอร์ให้อะไรเราหลายอย่าง คือเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เรา ได้เราถ้าเกิดเรามีความสามารถพอเราฝึกหนักพอเรามาเข้าทีมมามหาวิทยาลัยกรุงเทพเราก็มีทุนการศึกษา ซึ่งมันช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ อันนี้ก็เป็น
อืม
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ค่ะพนินันค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะให้ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ทีม Bangkok University ต่อไปค่ะ แล้วก็
ค่ะ
เราจะมีแข่งที่ซีคอน
เอ่อซีคอนสแควร์ครับ
ซีคอนสแควร์
เมื่อไหร่คะ
เดือนตุลาคมค่ะ
แชมป์ประเทศไทย ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเวทีที่ซีคอนสแควร์นี่เป็นบันไดของพวกเราถูก
ก็
ใช่ครับเป็นเวทีที่ใหญ่มากสำหรับประเทศไทยครับ
ไหมคะโค้ชเต้ย ค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้เชียร์น้องๆรุ่นต่อไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ โค้ชเต้ย สุดท้ายจริงๆ <laughs> สิ่งที่มีความสุขมากที่สุดในวันนี้คืออะไรที่ปลุกปั้นทีม Bangkok University Cheerleading มาเป็นเวลายาวนาน
ครับสิ่งที่ผมมีความสุขมากคือ วันที่ผมได้เห็นน้องไปแข่งที่สหรัฐอเมริกาแล้วทุกคนลุกขึ้นมายืนปรบมือแล้วก็ยอมรับเรา เพราะเขาคือต้นตำรับ แต่ คือรางวัลผมไม่ดีใจเท่ากับการที่เขาลุกขึ้นยืนเลยครับ เพราะว่าเท่ากับการที่เขายอมรับเราในการที่เราเป็นเชียร์ลีดเดอร์จากเชียร์ลีดเดอร์ที่ ประเทศอะไรก็ไม่รู้ที่เขาไม่รู้จัก จนเขารู้จักคำว่าประเทศไทยและไทยแลนด์และเขาอยากจะมาบ้านเราแล้วเขาก็เป็นแฟนคลับของเราซึ่งผมคิดว่ามันถึงบันไดสูงสุดในความรู้สึกของผมว่าในที่สุดเชียร์ลีดเดอร์ก็ลงบันทึกว่าประเทศไทยเป็นสุดยอดเชียร์ลีดเดอร์ของโลกครับ
ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาหาแรงบันดาลใจกับ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งกันต่อค่ะ เมื่อพูดถึงความสำเร็จของคนไทยที่ไปปักธงในระดับโลกได้ ต้องพูดถึงผู้ชายคนนี้ด้วยค่ะ เป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง เจ้าของลิขสิทธิ์การ์ตูนแอนิเมชันเชลดอนซึ่งเป็นขวัญใจเด็กๆไปแล้วทั่วโลกนะคะ มีการซื้อลิขสิทธิ์ไปเผยแพร่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆกว่า สามสิบ ภาษาค่ะ และกำลังจะสร้างอาณาจักรเชลแลนด์ให้ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในประเทศไทยอีกด้วยนะคะนั่นก็คือ ดรชวันวัฒน์ อริยวรารมณ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท เชลฮัท เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ซึ่งได้มาเปิดเผยผ่านรายการของเราถึงเคล็ดลับความสำเร็จไปเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ
เอ่อทำยังไงให้ตัวการ์ตูนหอยมันมันเด่นที่สุด
ค่ะ
ก็เลือกการ์ตูนเลือกตัวเปลือกหอยที่มันดูแล้วมันน่าจะ
พิเศษ
สื่ออะไรที่พิเศษ
อืมอืม
ก็เลยเลือกหอยพระอาทิตย์ขึ้นมา
ค่ะ
ตัวเชลดอนนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วพัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งเป็นเวอร์ชันแรก
อืม
ปี สองพันห้า
ค่ะ
ปี สองพันห้า พอเลือกสร้าง character เสร็จแล้วก็ไปทำเป็น trailer เป็นหนังประมาณสักสามนาที
ค่ะ ตัวอย่างค่ะ
สี่ นาที ออกโชว์ในงาน Thailand Animation ครับผม
ค่ะ
ปรากฏว่า โอ้โห ทุกคนบอกว่า ทำไมการ์ตูนสวยมากไปซื้อจากดิสนีย์หรือไง
โอ้โฮ
คืออย่างเงี้ยนะครับแต่ทุกคนชมว่าคุณภาพดีมาก
ปลื้มเลย
เพื่อนก็พาไปไปรู้จักคนที่ทำงานให้ดิสนีย์ให้ Sony Picture แล้วก็ให้ DreamWorks
โอ้ น่าตื่นเต้นมาก
ปรากฏว่า โอ้โห เราก็ไปด้วยความภูมิใจ ตกมาตาย <laughs> ตกมาตายครับ
<laughs> ทำไมคะ?
เขาบอกว่า character ที่ดีมันจะต้องมี personality ที่ชัดเจน
อืม
แล้วก็สื่อสื่อความเป็นตัวตนที่ชัดเจนได้
อืม
และมีที่มาที่ไป
อืม ก็หอยพระอาทิตย์ไม่
แล้วก็
ไม่ ยังไม่พอเหรอคะ?
ใช่ครับ สมัยก่อนคือตัวตัวหอยพระอาทิตย์เนี่ยครับตัวเชลดอนเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ตัวอ้วนๆท้วมๆนิดหนึ่งตาโตๆนะครับน่ารักน่ารัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กระดองเขาก็อยู่ถึงหัวเลยถึงศีรษะ
ค่ะ
เขาบอกอ่ะแล้วตาโตๆอย่างเงี้ยเวลาที่เชลดอนโกรธทำไง
อืม
โหไม่ทะลักออกมาเลยเหรอ
มันยิ่งทะลักโปนเลย
ใช่
อา
แล้วเวลาหันคอเคอเนี่ยใช้ลูกเล่นคอไม่ได้เลย ต้องหันทั้ง
ต้องไปติดกระดอง
ตั้งกระดองอย่างนี้เลย โอ้เท่านั้นแหละครับ จุด
บรรลุ
guiding light
อืม
<laughs> คือจุดแสงสว่างให้
<laughs>
คือตอนที่ผมกลับมาเนี่ย character แรกที่ผมได้ขึ้นมาเนี่ยก่อนจะได้เชลดอนเนี่ยคือ character แรกคุณหญิงรู้ไหมครับว่าคือตัว character ด็อกเตอร์เชล
อ๋อ
ตัวเนี้ยครับ
ตัวเขียว
ตัวเขียวตัวนี้ครับ
ค่ะอ๋อ
สุดท้ายตัวเนี้ยเป็นแรงดลบันดาลใจที่ทำให้ผมขับเคลื่อนต่อว่าเฮ้ยเพิ่มมีแววละ
อืมไปต่อได้
ถึงพัฒนาจากปี สองพันสอง จนกระทั่งตอนที่ผมกลับืมากรุงมากรุงเทพนะครับ
อ ม
สองพันสอง จนกระทั่งมาถึงสองพันห้า
เลยมาเป็นสองพันห้า
พอ สองพันห้า test ตก
ค่ะ
ไม่ผ่านพัฒนาใหม่
ยังไม่ยอม ค่ะ
ไปจนถึงรุ่นเวอร์ชันสองพันแปด
ค่ะ
นะครับ เหมือน Windows เลย สองพันห้าสองพันแปด
ค่ะ
เสร็จ สองพันแปด คือตัวนี้เลยครับ
ค่ะ ตัวนี้
ก็ปรับมานะครับ
โอ้โฮ ผอมเพรียว
ครับผม
หล่อเลย
แล้วก็สีฟ้านี่แทนสีของน้ำทะเล
แล้วก็ไอ้ตัวข้างหลังก็เล็กลง
สี สีน้ำตาลนี่ใช่ครับเล็กลงจะได้เล่นที่คอได้ สีน้ำตาลนี่แทนสีของทราย
อืม ค่ะ
สีเหลืองนี่แทนสีของพระอาทิตย์ เพราะเป็นหอยพระอาทิตย์ คือทุกอย่างมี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 ที่มา
เริ่มมีรายละเอียดที่ตอบได้ทุกข้อ
ใช่ครับ พอมาปี สองพันแปด ปั๊บ ด้วยความที่ตอนแรกเนี่ย ผมมองว่าถ้าสร้าง character อย่างเดียว แล้วไม่มีช่องทางให้เขาเกิดเนี่ย character ไม่มีทางเกิดฉะนั้นช่องทางที่จะให้เขาเกิดได้คือ หนึ่ง ต้องทำหนังภาพยนตร์
ค่ะ
สอง ต้องทำทีวีซีรีส์เป็นทีวี
ค่ะ ค่ะ
สาม คือขาย merchandise แล้วก็มี character เข้าไปอยู่ แต่อันที่สามนี้ใช้เวลานานอันก็เลยเลือกว่าอยากจะทำหนังใหญ่
อืม อืม
แต่ด้วยความที่อยากจะทำหนังใหญ่เนี่ยใช้เงินลงทุนสูง แล้วผมอยากด้วยความที่ passion ว่าอยากให้เป็นของคนไทย ก็ต้องเกณฑ์เป็นของคนไทย
อืม
นะครับ แล้วก็เราเราจะต้องเป็นคนกำหนด direction ได้ทิศทางได้
อืม
ผมยังเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยน้องๆหรือพี่ๆทุกคนถ้ามีความตั้งใจแล้วผมเชื่อว่าทุกคนทำได้
อืม
เพราะผมเองเนี่ยมาจากศูนย์จริงๆนะครับ มาจากคนที่ไม่มีความรู้ ไม่มี network แล้วก็ไม่มีทุนด้วยครับผม แต่มีความรักความรักในสิ่งที่เรากำลังจะทำ
และคนสุดท้ายเป็นสุภาพสตรีที่อยากจะหยิบยกมาให้ท่านผู้ชมได้ประทับใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เธอก็คือ Miss Thailand World สองพันสิบสี่ ค่ะ คุณเมย่า นนทวรรณทองเหลง ซึ่งเป็นตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยไปประกวด Miss World ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็น Miss World อย่างที่ฝันเอาไว้นะคะ แต่ด้วยความมั่นใจเฉลียวฉลาดรอบรู้ แล้วก็ความงามสง่าของเธอ กลายเป็นต้นแบบของผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงไทยที่แสวงหาความเชื่อมั่น แล้วก็รักในสิ่งที่ตัวเองเป็น เธอได้มาเปิดเผยความมั่นใจ ความใฝ่ฝัน แล้วก็ข้อคิดดีๆ ไว้ในรายการของเราเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ลองย้อนกลับไปฟังกันค่ะ
หมายเลข สิบสอง ครับนนทวัฒน์ทองเหลงเมย่าครับ
ค่ะ แสดงว่า ตำแหน่งรองอันดับสอง มิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันสิบสี่ ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะคะ วีนัทนันทชัย หรือว่าแพทค่ะ
ใจ ทวี แห่งไหนในทั่วโลกา ไปหาความสามัคคี ไปหาความรักภักดี เพลงนี้เพื่อพ้องเรา
อันดับแรกเลยเหมือนที่เมย่าได้ตอบคำถามไปค่ะ นางงามในความคิดของเมย่าไม่ใช่คนที่แค่สวยอย่างเดียวแต่มันต้องมีหลาย
อืม
ๆ อย่างเป็นองค์ประกอบรวมที่ทำให้ คำว่านางงามดูมีคุณค่าขึ้น ถ้าแค่สวยอย่างเดียวหนูหนูเชื่อว่าทุกคนบนเวทีนี้สวยหมดเลยค่ะ
อืม ใช่
สวยทุกคนเลยดูได้จากน้องๆ
ค่ะ
วันนั้นทุกคนเจิดจรัสหมดเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่จะชี้วัดว่าใครแตกต่างกันยังไง คือความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
เอกลักษณ์ส่วนตัวและเรา present ตัวเองได้ดีแค่ไหนมากกว่าค่ะ
อืม
แล้ววันนั้นเมย่าคิดว่าตลอดเวลาที่เก็บตัวจนถึงช่วงเวลาที่ประกวด Fast Track เมย่าก็พยายามทำทุกขั้นตอนทุก ทุกช่วงการประกวดให้เต็มที่เต็มร้อยที่สุดที่จะไม่แบบมานั่งเสียใจทีหลังแล้ว เพราะว่าปีนี้หนูตั้งใจว่าหนูต้องทำเต็มที่อะค่ะเมย่าตั้งใจทำเต็มที่มากๆ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากเลยที่วันนี้ทำสำเร็จแล้ว
ค่ะ
คุณแม่วางแผนให้หนูเป็นสอนให้หนูเป็นคนวางแผนตลอดชีวิตอยู่แล้วตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณแม่ให้หนูเล่นกอล์ฟเวลาแต่ละช็อตนะคะเราจะต้องวางแผนตลอด ว่าเราจะตีไปตรงไหน แล้วถ้าสมมุติเราเจออุปสรรคเราจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นยังไง
โอ้โฮ
มันมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกับการต้องคอยแก้ปัญหา ถ้าสมมุติเกิด เหตุฉุกเฉินขึ้นมา และถ้าสมมติว่า แผนต่อไปมันใช้ไม่ได้เรามีแผนสำรองหรือเปล่า
อื้อฮือ
อย่างเงี้ยหนูก็หนูก็จะต้องคิดอย่างนี้ตลอดเวลาค่ะเพราะชีวิตเรามันเป็นชีวิตที่แบบคนเรามันชีวิตมันสั้นนะคะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงฉะนั้นทุกย่างก้าวที่ทำทุกวันพยายามทำให้ค่อนข้างที่จะระวังที่สุด
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปตาม step ที่จะเป็นไปได้มากที่สุดจะไม่พยายามฟุ้งเฟ้อคิดอะไรเกินเกินไปกว่าที่จะทำได้ต้องดูก่อนความสามารถตัวเองทำได้หรือเปล่าถ้าทำได้ก็พุ่งเลยค่ะ
อยากจะบอกคนไทยที่ดูอยู่คืนนี้ยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเลยค่ะ คนต่อให้ล้มกี่ครั้งถ้าเราฮึดที่จะสู้ไม่มีทางที่เราจะล้มต่อไปหรือว่าจมอยู่ตรงนั้นแน่นอนค่ะเราจะมีวันหนึ่งที่เราจะยืนยืนหยัดด้วยขาตัวเราเองและเราจะภูมิใจที่เราพยายามยืนด้วยตัวเองเหมือนคุณนิกนะคะคุณเคยเคยดูใน YouTube ใช่ไหมคะ
ค่ะ คุณนิกที่ไม่ ไม่ไม่มีแขนขาค่ะ
ใช่ไม่มีแขนไม่มีขาแต่เขาพยายามเป็นร้อยเป็นพันครั้ง
อืม
หาวิธีที่จะลุกขึ้นมา
อืม แสดงว่ามี มี อย่างน้อยมีคุณนิกเป็นแรงบันดาลใจคนหนึ่ง
ใช่แล้วก็มีอีกคนนึงคือคุณเยาบินค่ะ
อืม
เป็นโค้ชชาวจีนที่ไปเล่นไอซ์สเก็ตที่โอลิมปิก
ค่ะ
เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนั่นค่ะ
ค่ะ
แล้วเหมือนกับตอนนั้นเขาแค่บ้านของเขาอยู่ติดติดแม่น้ำที่มีน้ำแข็งและคือทางจีนเขาก็เลยส่งไปเขาไม่มีความสามารถด้านการเล่นไอซ์สเก็ตเลยพอไปก็เหมือนเป็นตัวตลกลื่นและล้มเล่นแล้วล้มจนคนหัวเราะแล้วก็ด่าเขาว่ามาเป็นตัวตลกไม่ใช่แค่ไม้ประดับพอปีต่อมาเขาก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแข่งทุกปีทุกปีแต่ก็ยังโดนด่าปีนี้พัฒนาขึ้นนะแต่เป็นไม้ประดับต่อมาเขากลับมาอีกครั้งเขาบอกว่าเขาเขียนไว้ในไดอารี่ว่าสักวันฉันจะกลับมาทำให้พวกฝรั่งยืนปรบมือให้ฉันให้ได้
อืม
แล้ววันหนึ่งเขาก็กลับมาอีกสามสิบปีต่อมาในฐานะโค้ชแล้วก็ทำได้ฝรั่งทุกคนยืนปรบมือให้
ค่ะ และบุคคลเหล่านี้ก็คือคนไทยที่หนึ่งในรายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รายการของเราจะยังคงรับใช้สังคมด้วยการค้นหาคนไทยที่เป็นที่หนึ่งในแง่มุมในด้านต่างๆ เพื่อมาสร้างแรงบันดาลใจมาจุดประกายให้พวกเราทุกคนนั้นได้มีพลังชีวิต แล้วก็ลุกขึ้นมาเป็นคนไทยที่หนึ่งกันทั่วหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ